เก็บผักเสี้ยนค่ะผักเสี้ยนเม็ดงานเงาๆค่ะพี่น้องมาเด้อ เก็บผักเสี้ยนอีกแล้วค่ะ แมนเบิร์ดเด้อพี่น้องนั่น
เอาไปทั้งพุ่น ทั้งกองแจก
เอาได้ไอ้พินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดังตุ๊บ เอาไปเอากับพา พามาเลย
แมน เอาถุงมือกับมีเอามาแต่บริใส่ค่ะ ซ้ำนี่ได้พี่น้องพอดีแสบนี่มันมีดอกดอกจังสีเนาะ พอดีแสบเลยค่ะ พี่เพิ่นพามาอีกแล้วค่ะพี่เอ้ย
ปลามัน คนนี้เขาเรื่องเขาก็ว่าว่าที่ ว่าอีกแล้วสิ ปลาไหนบ่มี เตือน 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 ได้พิน เอาก็บอกก่อน เอาอะไรเพชรที่ใส่
โอ้ยจ้ากูโหจักไปเลย <laughs> โมโหจัก จักเพิ่นมาแต่ทางใดบุ <laughs> จักเพิ่นมาแต่ทางใดบุโมโหจักเพิ่นคือกันเด้
โอ้ยหายแล้วก่อนเดี๋ยวฝากว่าถ่ายวิดีโออยู่
ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋านินทาผัวเจ้าของนี่บ่ผิดกฎหมายดอกพี่น้อง ที่อัน เรียกค่าเสียหายอยู่ค่ะ ค่าเยียวยาเพิ่นว่าค่าเยียวยาสามสิบล้านโอ้พี่น้อง
ได้ปะคะ
ยังว่า บ่ได้เลี้ยงเขากับบุญหัวแล้วเนาะพี่น้องผัวนี่ เก็บพี่น้องเก็บเก็บเก็บยอดใหญ่ขนาดเก็บบัดนี้เจ้าเขาสิเอา บ่มีหมูหุง ร้านเมื่อคืนก็บ่มีได้หมูหุงนะ เนาะบ่มี เออ แม่นเบิดได้พี่น้องนี่ แม่นเบิด แต่ว่ามันแดดเนาะมันเป็นเงา จะมองไม่เห็นเลยค่ะ แม่นคันมันก็เละแล้วน้อง
โอ้ยอีสนศาสตร์เลยนะ เกือบประมาณว่างกันพี่แมวนะ
ว่าป้ามันก็เอาเอาอ่อนแต่ เวลาเขาขันมันสิได้อันนี้ไง
เอาละมันเอาเอา
เอาพี่น้อง งามงามมึงเนี่ยมีแต่หยอนงามงาม
อ๋อว่าสิไปหาหมู่ฉันก็เลยว่าสิเฮ็ดไปฝากหมู่
เออเจ้าสิเอาลายบ่ สิเก็บซอย
แม่น
คอยเต็มตาเขาก็พ่อแล้วคอย แมนเบิดเด้อพี่น้องมีแต่ปลาผักเสียน กินมันสิมีเอกลักษณ์เด้อพี่น้อง เนี่ยใบมันคล้ายๆใบหนาดบ้านเฮา คล้ายๆใบ ใบหนาดเนาะใบหนาดใบสาบเสือน่ะ แต่บ่กินเอกลักษณ์จ้ะ กินมันจะเป็นกินคล้ายๆกินกระเทียม หอม หอมคือหอมใบกระเทียมแต่กินสิอ่อนกว่ากระเทียมจ้ะ มื้อนี้มาป่าใหญ่ได้นี่บ่ได้เก็บเลาะบ้านค่ะ เข้าป่าอีหลีเลยงวด แต่ว่ากลับบ้านนะแม่จะเป็นยังไงเนาะ หายใจออกบ่เนาะนะ งามขนาดพี่น้องเอ้ย พูน ผู้หนึ่งเพิ่นนั่งอยู่กลางอัน อยู่กลางกออันผักเสียนเลยจ้ะอยู่กลางป่าผักเสียนเลยผู้หนึ่งนะ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำ
พี่ได้ยินเสียงเตือนอยู่กับไอ้เพชรป่ะสัน
บอกพี่ไปเข้าห้องน้ำพี่ออกมานะ
พี่นกเลยเอิญพี่แมวพี่แมวพี่แมวซื่อๆอยู่ไปแล้วว่าคนวะ
ได้ยินแต่เสียงไอ้เพชรได้ยินแต่เสียงไอ้เพชรเด้
เออ
ก็หนูบอกพี่แล้วไงเพิ่นว่าว่าไม่ให้พี่
ไอเพชรไปหาไอเพชรไปหาไอกระดาษทิชชู่ชุบน้ำมาเช็ดให้พี่
<laughs> นินทา เออ
อืม พี่อ้วกใส่มือ <laughs> เขาจะได้ยินป่ะ
ได้ยินว่าเป็นหยัง อ๋อได้ยินจะเป็นหยังนะพี่ดอก
พี่ พี่
เบ้าพื้นนางแมวค่ะพี่น้องจ๋า
พี่พี่อ้วก
เนี่ย
พี่อ้วกใส่มือจังสิ
ว่า NangMew เมาเมายาดองเกือบตายอ่ะพี่น้องเอ้ย
พี่พี่อ้วกใส่มือจังสิแล้วเขาเห็นหนูเอาถังขยะมาให้พี่พี่อู้เยอะเลยสมัยนี้
ก็ได้ทาน NangMew ว่า NangMew เมา อ้วกอ้วกใส่มือเจ้าของเพิ่นว่าโอ้ย เอาเก็บป้าดูพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้มันสินอนอันนั้นหลาย
มากันหลายคน
หอยหอยน้อย เวลาเขาล้าง
หลายหลายพี่น้องเอ้ย NangMew เลยบ่ฮู้จักสิเก็บเลย พี่นพี่นพี่พี่นมาทางพี่พี่นหน่อยใหญ่ๆ มาทางพี่มาทางพี่
นี่พี่มาเก็บทางนี้
มาเก็บ
บ้านเราเอง บ้านเราเองเราดูแลได้ เออบ้านเราเองดูแลได้กับพี่ทิพย์สองคนหิวปีก กดที่ล่มตะคุบใต้เกียบ พี่ทิพย์ก็ยัง ไป น้ำแข็งที่ค้อน ลุง
กับขอนี่นี่อันนั้น
ฮะ
บ่ยากน้ำแข็งนะเอาไปเอาอยู่ในอัน
โอ้ไปขอเขาไปเอาในผักเขาติ
เออ
เออ
มันก็แกะให้ขวดนึง
อืม
ตอนนี้อีกขวดนึงฉันบ่พอเอาอีกขวดนึงได้สองขวด
ฟ้าได้ป้านี่ที่แมวก็หลาย
ยามยังว่ามีแต่หน่อยใหญ่ๆ เก็บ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 
พี่พี่จะไปถามพี่น้ำยังเป็นยังไงเนี่ยล่ะหนูบ่มีเฟซเลย ดี
ต้องมาขอบคุณนะที่ช่วยเหลือเรื่องเมามันว่า
ดีขึ้นยัง
ดีละมั้งเขาก็บ่ได้คุยเพราะว่าเฝ้ามาก
โอ้ หนูบ่มีเฟซเพิ่นหนูเลยบ่ได้ถาม
มันมาขอบคุณมากคุณนะ
บ่มันเก็บซื่อๆมันเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ก็บ่ได้เด็กแก้วก็เฮ็ดบ่เป็น
อุ้ยคนของคนมันหนักอยู่เด้พี่อุ้มพี่จะได้เสียสินนะ
ข่อยกระจม
หมดหมดสุด
แมนพวกเขาคนเนี้ย
เบิ่งพุ่นนะเพิ่นนั่งในป่าเด้อพี่น้องนั่งในเบิ่งถ่วมเลยนั่นน่ะ ถ่วมคนเลยนะผักเสียเลยนะ
หอมหอมพี่น้อง
นั่น
หอม
หอมค่ะคุณนะ
เฮ็ดงานนี่เด้
นี่เด้
หอมแล้วก็แซ่บพร้อม
แมน นี่
มีที่พ่อได้เพราะว่าหนูกินผู้เดียวแล้วหนูย่านหนูขั้นบ่เป็นหนูได้ถิ่มแล้วอุกอังเลย
บ่เก็บหรอกเวลาเป็นเราไปใส่ช่องแข็งไว้โลด
เอามาเมาถึงว่ามันสิเป็นบ่น่ะนะ
เป็นเป็น เป็นแต่น้องสาวพี่มันบ่เคยเฮ็ดกับเขาวมันยังขันเป็นเนาะคนอยู่อิง
เดี๋ยว
มามาขอมา
โอ้ยเขาบ่มีผักหยังให้เขาหวงดอก เขามาเฮ็ดความสะอาดให้เขาเขาภูมิใจแล้ว คุณแหละ บอก บอกหยังกับเขาขายแต่ของคือคือ
หมูก็ห้องก็หมู
หิวเขาแล้วฮอดเวลากินเขาเด้
มันหยอกกันที่ไหน
อ่าเลยบอกไผขับขายขับค้าที่พิทิพแท้วะ
เขาต้องไปส่งฉันดอกน้องแล้วพี่รถไปส่งไหมผมมีรถไปส่งไหมครับ
เออบักนั่นก็ดีเนาะพี่เนาะ
โอ้โน
เออ ไอคนโลโลน่ะ ยังดีเลย ให้มีมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับพวกที่ว่าตอนพวกหนูหิวปีกันมาน่ะ
บ่
จ๋า
ตกลงลูกสาวได้ ได้แฟนใหม่ไหม
เปลี่ยนใหม่ใส่
ผู้บ่าวเหมือนเพื่อน
หมู่เขา เขาพอกันอยู่ คู่ทั้งหนึ่งหนูตักกุญแจเขาหมดแล้วอันคู่ทั้งหนึ่ง
เบิ่งเนี่ยโจมอีกแล้วนี่
เพิ่นน่ะเพิ่นอุ้มเลยพี่น้อง
อุ้มนี่สูงทำหัวเข่าเลย
เบิ่งนี่ป้านี่เบิ่งสูงนี่
บ้านคอย ปลานี่เขาเอิ้นว่า
นี่แม่นเบิดเด้นี่
แม่นหมด
แม่นอยู่เพียงหัวเข่าเพิ่นเลยนี่
บ้านคอยว่าพุทธศาสนาพุทธว่าเพ่งหัวโคย อืม คอยเป็นสาวพุทธไทยมาเก็บผักเสียนฝรั่งเห็นฝรั่งไปกินดอก อืม เฮ็ดไปสีขั้นกับขั้นโลด
ไอพี่มาประกาศเก็บไปหลายยันคันแล้วเอาทิ้งไปกันเลย
โอ้สิเถียมให้ยัง
โอ้ยถ้าขั้นบ่เป็นก็ทิ่มเด้
แม่นอยู่
อืมต้องเอาน้ำเขียวมันให้หมดแล้วก็ซิมรสเกลือออกเข้มๆนี่
ซิมเอา
อืม น้ำเขียวมันต้องออกให้หมด
ซิมได้
มันก็บ่บ่หมดดอกแต่ว่าต้องได้กินเขียวน้ำแรกล่างออก
ป่ะหนูสิได้ไปบ้านมันติฮะ
ไปติ
โอ้
ก็สิ
จังสี่สิต้องเอิ้นเอาค่าครูซะแล้ว จะขวดสองขวด
ไปติล่ะ
โอ้ยอย่าว่าแตะสิหัก
สิห้า
พินสิไปเฮือนเจ้าเด้อนี่
พิน ตกลงสิให้
ให้
พี่ไปบ้านโตไปสอนให้โตเฮ็ดแม่นบ่
ลูกผัวว่าจัง
เอาก็ยังว่า
พี่สิไป
พี่สิไปบ้านโตสิไปสอนให้โตเฮ็ด เสียค่าครูมาโหลดเด้อ จักลังหนึ่ง
เอาเก็บ สิท้ายนี่ห่วย หักโป๊ะโป๊ะให้มัน
<laughs> ฮะ โอ้ยไผสิไปกินได้คัก
ฟังเสียงหักพี่น้องฟังเสียงหัก
อืมฟังเสียงฮักเด้อพี่น้องเห็นบ่งามงาม
ปุ่น นี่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 เอาแน่นี่นี่
นี่เห็นบ่
ปุ่น เสียงหักเพิ่น
อืม ฮักเทื่อละหายอดนะ
ปุ่น เพิ่น
พุ่นนะ
<laughs> โอ้ย
เห็นอยู่ไสอยู่ไส บัดมาคิดดูดีๆอ๋อเฟซบุ๊กพี่ตุ้ย
กับแฟนพี่ตุ้ย
เขาขอมาเขาเป็นหมู่หนูน้ำแฟนเพิ่นนั่นน่ะ
อืม เรามักเว้าภาษาไทยสำได้เราสิเรียนภาษาไทยแล้ววะ
เพิ่นเขามาขอเป็นหมู่ในเฟซหนูน้ำแฟนเพิ่นนั่นน่ะ
เอาผ่าเอาผ่าเสร็จมาให้ดำดำเฮ้ยตุ้ยผ่าเสร็จมันก็ดำจ้ะสงสัยเขาผ่าผ่าเกลือกันโลกคัดของไอ้แมวแล้วนะแต่ว่ามีก้อนน้ำแข็ง
ทาสีเหลืองสิ
บอผ่าสีเหลืองเอาน้ำยายว่านตอนแรกก็ว่ามันสกปรกไอ้ว่านนะว่าให้ไปล้างก็เลยไปล้างให้ไอ้เจี๊ยบเพราะว่าไอ้แมวไปไปก่อนเนาะ ก็เลยไปเลยนั่นแหละ
เขานินทานางแมวนะพี่น้องนางแมวเมายาดองเมื่อคืน
โมเมนต์นินทาว่าความจริงนี่แหละ
บ่ได้ทาเด้อว่า
มัน
<laughs> เมื่อคืนนี่นางแมวเมายาดองพี่น้องเอ้ย
หัวก็ว่าสิเดี๋ยวสิปะจ้างสามสิบล้านแล้วมันสิปะอีกมันด่าว่าสัน
เออ เขาว่า เขาว่าเขาสิปานางแมวถิ่มเขาว่า
ด่าหอดสันพร้อมเอาเขาว่ากูมาส่ง
ฟ้องสามสิบล้านโหลดเด้อแม่
เอ้ยค่าเยียวยาเนาะ
แต่ลุงก็ว่าอันใจเย็นๆใจเย็นๆโตนมิสอันเดอร์ฮันอย่าแล้วอย่าสิ
สามสิบบาทค่าเยียว
ชวนพี่แววเด้อเพิ่นสิตื่นมาไหวบ่เนาะให้เพิ่นมาถ่าย YouTube นำ
ก็ทายแล้วได้หลายนาทีอยู่วันนี้ อันน่าอันน่าอันน่าพี่น้อง ด่า เอฟ ซี
เอฟ ซี
เอาที่สิโต๊ะใส่กันเลยสอง
แม่นบ่ได้เบิ่งพี่น้องความความมันงามแหงจนเพียงเขาเพิ่นเนาะ
เรื่องหัวเข้า
เขาก็สิเขาก็สิถามพวกเขาเฮ็ดหยังเพิ่นบ่
รอยเดปลิกันตู อมครอยเดปลิ
มันเห็นบ่ว่าไง
เห็นเสียง
แล้วสีอยู่ว่า
เขาวางไงลืม
เขาเฮ็ดหยังล่ะวะ
เขาบอกอยู่ว่าเขาเฮ็ดหยัง
อืม ไปแจ้งตำรวจมาจับเลย
มันงามคักงามแน่พี่น้อง
เพราะมันเป็นหัวได้ข้างนอกมันเป็นหัวเขา
งามงาม
เห็นแล้ว เต็มแล้วแม่พี่ทิพย์
เต็มแล้วฉันก็เต็มแล้ว
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวสิลงบอกให้
พอแล้วพี่น้องเอ้ยได้หลายคักแน่ไงงอนแฮะ หันหน้ามา มันก็เพิ่นนั่งกลางอันนี้เลยนี่พี่น้องนั่งกลางป่า
ไอ้ดูได้ตัวนี้
โลก
ต่อ
กิ่ง
ไม่
กิ่งในกิ่งในป่าบาง
จริงปลาพักเสียน โอ้ยแต่แมนสองโบ เขามาเก็บพี่ โบเขามาเก็บพี่ สวนงามพระรามตา
จ้าจ้า ใส่ละเตือน
สองเดือนเต็มๆเลย
เวลาควัดว่า
พิน พินเขารับสมัครคนอีกไหม
มันดีอยู่มันมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่า มันบ่เปรี้ยวไปหนา
แมน
มันสิเปรี้ยวอยู่แต่จังสั่น
เปรี้ยวแต่ที่เขาปรุงมันแค่น่ะ
แมนแมนมันจะเปรี้ยวอยู่แต่จังสั่น
นั่นแหละ เราคอยเอาคอยมัก ทอดใส่ไข่
เออถอดใส่ไข่ถอดใส่ไข่เห็นบ่ข่อยบอกเจ้าว่าถอดใส่ไข่นี่สุดยอดเลย
เออ แมนข่อยบ่เคย
บ่เคยเลยติ
บ่ตั้งแต่เกิดมา มองเก้ามองเก้า มองเดียวกัน
ไอ้เพียกระทบคนนี้ติ
แม่
นี่เราพี่ลูกแม่
เจ้าเมาได้จะดูแลแต่ผู้อื่นหลายบัดนี้
อ้าแม่พ่ออะไรพี่น้องเก็บเอาบ่เบิดดอกเอาซ้ำนี่ละ เนาะ ไปเบิ่งค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลได้หลายปานใด